เจริญพร สาธุชนผู้ฟังทุกท่าน ในคืนนี้อากาศกำลังเย็นสบาย อาตมา หลวงพี่ อยากจะชวนโยมทั้งหลายมานั่งล้อมวงคุยกันเบาๆ ถึงเรื่องที่หนักหน่วงหัวใจของใครหลายคน นั่นคือเรื่องความรักกับความทุกข์ โดยเฉพาะในยามที่หัวใจต้องแตกสลาย วันนี้เราจะมาเยียวยาหัวใจด้วยปัญญากันนะ โยมทั้งหลาย เรื่องความรักนั้นเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิต เป็นพลังที่ทำให้โลกสดใส แต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นดาบสองคมที่พร้อมจะทิ่มแทงให้ใจเราเจ็บปวดได้เสมอ โดยเฉพาะเมื่อต้องเจอกับการพลัดพราก ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย หนึ่ง ธรรมชาติของความรักและความพลัดพราก บทเรียนแรกแห่งสัจธรรม โยมลองนึกภาพตามนะ ความรักก็เหมือนดอกไม้ที่เบ่งบานอย่างสวยงามในสวนใจของเรา เราเฝ้าดูแล รดน้ำ พรวนดิน ด้วยความทนุถนอม แต่โยม ดอกไม้ทุกดอกมีวันร่วงโรยฉันใด ความรักก็มีวันเปลี่ยนแปลงฉันนั้น พระพุทธองค์ตรัสสอนเราเสมอว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดก็ย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา ความรักเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยหลายอย่างมาประกอบกัน เมื่อวันหนึ่งเหตุปัจจัยเหล่านั้นเปลี่ยนไป ความรักก็ย่อมเปลี่ยนแปลงตาม ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดกาล คนที่เรารักก็เหมือนเพื่อนร่วมเดินทางที่บังเอิญได้มาเจอกันบนรถไฟสายชีวิต ถึงสถานีของเขา เขาก็ต้องลงไป เราจะไปเหนี่ยวรั้งให้เขาอยู่กับเราตลอดการเดินทางก็คงเป็นไปไม่ได้ ความพลัดพรากจึงเป็นของคู่กันกับความรักอย่างแยกไม่ออกเลย สอง รากเหง้าของความทุกข์ เราทุกข์เพราะอะไรกันแน่ เวลาที่เราอกหัก โยมเคยสังเกตไหมว่าความทุกข์มันไม่ได้เกิดจากการที่เขาจากไปเพียงอย่างเดียว แต่ต้นตอที่แท้จริงมันเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นของเราต่างหาก เราทุกข์เพราะความคิดที่ว่า เขาเป็นของเรา เขาต้องอยู่กับเราตลอดไป ความยึดติดนี่แหละ คือเชือกที่มองไม่เห็น แต่มันรัดหัวใจเราจนเจ็บปวด พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ทุกข์ทั้งหลายเกิดจากตัณหา คือความทะยานอยากให้ทุกสิ่งเป็นไปดั่งใจเรา เมื่อมันไม่เป็นอย่างที่หวัง ใจก็เกิดความร้อนรน กระวนกระวาย เหมือนเด็กน้อยที่ร้องไห้จะเอาของเล่นที่หลุดมือไป ทั้งๆที่ความจริงแล้ว ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริงเลย สาม การเยียวยาด้วยปัญญา โอสถทิพย์รักษาใจ เมื่อใจเจ็บป่วย การวิ่งหาคนใหม่มาแทนที่ หรือการพยายามกดข่มความรู้สึกไว้ อาจเป็นเพียงการบรรเทาชั่วคราว แต่ไม่ใช่การรักษาที่ต้นเหตุ หนทางที่จะเยียวยาหัวใจได้อย่างแท้จริง คือการใช้ปัญญามองให้เห็นตามความเป็นจริง ขั้นแรก ยอมรับความจริง ยอมรับว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ความรักก็เช่นกัน การที่เขาจากไปไม่ใช่ความผิดของใคร แต่เป็นธรรมดาของโลก เมื่อยอมรับได้ ใจจะเริ่มสงบลง เหมือนคลื่นลมในทะเลที่ค่อยๆสงบลงหลังพายุพัดผ่าน ขั้นที่สอง มองให้เห็นคุณค่าในความเจ็บปวด ความทุกข์ครั้งนี้อาจเป็นครูที่ดีที่สุดที่ชีวิตส่งมาให้เรา มันสอนให้เราเห็นสัจธรรมว่า ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรเป็นของเรา การยึดติดมีแต่จะนำมาซึ่งความทุกข์ บทเรียนนี้ล้ำค่ายิ่งนัก ขั้นที่สาม เจริญเมตตา เมื่อใจเริ่มคลายจากความเจ็บปวด ให้เราลองเปลี่ยนพลังงานลบให้เป็นพลังงานบวก ด้วยการแผ่เมตตา ลองอธิษฐานในใจเบาๆว่า ขอให้เธอจงมีความสุข แม้จะไม่ได้อยู่กับเราก็ตาม ขอให้เธอได้พบเจอแต่สิ่งที่ดี นี่คือการยกระดับความรัก จากรักที่อยากจะครอบครอง หรือราคะ ไปสู่รักที่อยากให้เขามีความสุข เรียกว่าเมตตา เมื่อเราปรารถนาดีต่อผู้อื่นได้อย่างบริสุทธิ์ใจ ใจของเราเองนั่นแหละ ที่จะเบาสบายและเป็นสุข สี่ เปลี่ยนความรักเป็นธรรมะ แปลเปลี่ยนบาดแผลเป็นปัญญา ทุกครั้งที่ความเจ็บปวดผุดขึ้นมาในใจ แทนที่จะจมอยู่กับมัน ให้เราใช้โอกาสนั้นในการเจริญสติ รู้ทันความคิด รู้ทันอารมณ์ แล้วน้อมนำใจมาระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า สิ่งนี้ไม่เที่ยงหนอ เป็นทุกข์หนอ ไม่ใช่ตัวตนของเราหนอ หรือที่เรียกว่าไตรลักษณ์นั่นเอง เมื่อเราฝึกมองอย่างนี้บ่อยๆ ความยึดมั่นถือมั่นจะค่อยๆคคลายออก เราจะเห็นว่าทั้งความสุขและความทุกข์เป็นเพียงสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่ได้มีแก่นสารอะไรให้ยึดถือ ความเจ็บปวดจะกลายเป็นปัญญาที่ทำให้เราเข้าใจโลกและชีวิตได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ห้า ความรักที่แท้จริง สู่ความสงบที่ยั่งยืน ท้ายที่สุดแล้วโยม ความรักที่มั่นคงและยั่งยืนที่สุด ไม่ใช่ความรักจากคนอื่น แต่คือความรักในสัจธรรม รักในความจริง รักในการฝึกฝนพัฒนาจิตใจของตนเอง เมื่อเรารู้จักรักตัวเองอย่างถูกวิธี คือมีเมตตาต่อตนเอง ให้อภัยตนเอง และมุ่งมั่นทำแต่สิ่งที่ดีงาม เมื่อนั้นใจเราจะแข็งแกร่งและเป็นอิสระ โยมท่านใดที่กำลังอยู่ในห้วงทุกข์ของการอกหัก อาตมาอยากให้มองว่านี่คือโอกาสที่ธรรมะจัดสรรมาให้เราได้ฝึกฝนจิตใจ เป็นบททดสอบที่จะทำให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น หากเราผ่านมันไปได้ด้วยปัญญา ความทุกข์จะค่อยๆเบาบางลง และความรักที่แท้จริง คือความรักที่เปี่ยมด้วยเมตตาและปราศจากเงื่อนไข จะเบ่งบานขึ้นในหัวใจของเราเอง คืนนี้ก่อนจะหลับตาลง ลองปล่อยวางเรื่องราวที่หนักอก สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ระลึกว่า ทุกอย่างผ่านมาแล้วมันก็จะผ่านไป ขอให้ธรรมะเป็นแสงสว่างนำทางให้ใจของโยมกลับมาสงบสุขได้อีกครั้งนะ เจริญพร